สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่น้องชาว Facebook ชาว YouTube ทุกท่าน ที่ติดตามกันใน Facebook หรือว่าดูมาจากใน YouTube นะครับ วันนี้ช่างเบิร์ด นะครับ มารีวิวนะครับ มีดด้ามบ้องนะครับ ของน้องปริญญานะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ มีดด้ามบ้องพร้อมฝักนะครับ มีดแคมป์ด้ามบ้องนะครับ วัสดุวันนี้ก็ เหล็กแหนบตีร้อนนะครับ งานงานมีดก็เป็นงานผิวไฟนะครับ มีดแคมป์นะครับเล่มนี้เสร็จเรียบร้อยของน้องปริญญานะครับ รอรับได้เลยนะครับรีวิวเสร็จก็จะไปส่งให้นะครับ ใบนะครับ มาดูข้อมูลนิดนึงครับ ใบก็ยาวประมาณสิบสองนิ้วนะครับ สันหลังหนาประมาณเจ็ดมิลนะครับ กว้างก็สองนิ้วนิดๆนะครับ นิ้วกว่า ด้ามก็หกนิ้วกว่านะครับ ด้ามบ้องนะครับเล่มนี้นะครับ ทรงแคมป์นะครับ มาดูทดสอบความคมกันนิดนึงนะครับ นี่ประมาณนี้ครับคมก็คมจัดนะครับ เพราะว่าเป็นมีดน้ำหนักดีมากนะครับ คมก็ไม่หนานะครับ ผมทำคมบางให้น้องเขานะครับ ประมาณนี้นะครับ คมมากนะครับ ฟันไม้ดูนะครับ ไม้ก็เป็นไม้แก่นๆเลยนะครับนี่ ให้ฟันให้ชมเลยนะครับ ว่าเป็นไม้แก่นมากๆนะครับ ขยับนิดนึงนะครับ นี่ครับ ติดไม้ดีมากนะครับ นี่ใช้งานจริงนะครับ ของน้องปริญญานะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ งานสั่งทำนะครับ มีดแคมป์นะครับ ด้ามบ้องนะครับ พร้อมฝักนะครับ ติดไม้ดีนะครับ ฟันไม้ติดดีมากครับ มานี้ครับ กินไม้ดีมากนะครับ ไม้แก่นๆเลยครับ ฟันให้ดูนะครับ ชอบกดไลค์มีใจกดแชร์นะครับ เรียบร้อยนะครับ มีน้องเขานะครับ ก็รอมาประมาณ สิบกว่าวันนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำให้เสร็จนะครับ ผมก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ วัสดุก็เป็นเหล็กแนบนะครับตีร้อนนะครับเล่มนี้นะครับ คมจัดนะครับ นี่นะครับ สนใจก็ทักไลน์นะครับ ใครอยากสนใจอยากจะสั่งนะครับ ดาดก็ชื้นนิดนึงนะครับ ดาดก็ชื้นนะครับ เพราะว่า ไม่มีนะครับเหลืออันเดียว <laughs> กระดาษปาดนะครับ แต่คมจัดนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เรื่องความคมนี้คมแน่นอนครับ นี่ นี่ คมจัดนะครับ สนใจก็ศูนย์แปดศูนย์นะครับหนึ่งสามห้าสี่ห้าแปดสองนะครับ มีดแข่งขันนะครับ หรือว่าจะเป็นมีดอย่างนี้ก็ได้นะครับ คมมากๆนะครับ สวยงามนะครับ มีดด้ามบ้อง เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ฝักก็เป็นไม้เสียมสารลายสวยมากเลยนะครับ ฝังหมุดอยู่เจ็ดจุดนะครับสวยๆพร้อมฝักไม้นะครับ งานสั่งทำนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ งานรับปริญญาครับ สวัสดีครับ